เป็นความสุขที่มาพร้อมกับความเป็นสิริมงคลเลยค่ะ โดยผู้จัดตุ๊กจันจิรา พระนางเกรซแมทเกลวรันรัก น้ำฝนสวงสุดา จุจูนแพรจากสตรอเบอรี่ชีสเค้กนำทีมพี่ๆสื่อมวลชนและแฟนคลับผู้โชคดีทำกิจกรรมสุดพิเศษกุหลาบร้ายกลายรัก ผ่านล่องท่องธรรมชาติ ซึ่งนอกจากจะได้ชื่นชมธรรมชาติสุดสดชื่นสองฝั่งคลองวัดชลอจังหวัดนนทบุรีแล้ว ที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นดั้งเดิมอยู่ ยังได้ไปกราบนมัสการพระพุทธรูปอันเก่าแก่ ที่วัดชลอและวัดโบสถ์บน รวมทั้งสักการะท้าวเวสสุวรรณเพื่อขอพรอีกด้วย จากนั้นก็กลับมาที่ตลาดน้ำริมวัดชลอเพื่อให้เหล่าดาราได้โชว์เสน่ห์ปลายจวักทำอาหารคาวหวาน ที่กลุ่มชาวบ้านนำมาให้ประลองฝีมือกันสดๆ ก่อนจะร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน เป็นการตบท้ายทัวร์ธรรมชาติแสนสนุกทริปนี้ค่ะ
แฟนๆก็แบบขอถ่ายรูปขอลายเซ็นกันสุดฤทธิ์มือยิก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 เลยอย่างเงี้ย
โอ้แน่นอนมากบางคนแบบว่ามี
อืม บางคนแบบถึงกับลืมมองเอ๊ะธรรมชาติรอบข้างเป็นยังไงเราต้องบอก
แบบมี <laughs> มัวแต่นั่งคุยกับเราอ่ะถึงแล้วสักพักถึงแล้ว
feedback ก็ ดีเขาก็บอกว่าเอ๊ะนี่นางเอกหรือนางร้ายกันแน่
<laughs> เฮ้ยเหมือนกันเลยบอกว่าทำไมโหดร้ายกับนางเอกจังอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนพูดอย่างนี้แต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยนางเอกทำไมทำตัวแบบนี้สมน้ำหน้าอะไรอย่างงี้อืม
จะเป็นอาทิตย์ที่สองแล้ว
ใช่
ใช่ไหมอืมก็มันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มจะถึงจุดเปลี่ยนที่พระเอกกับนางเอกเขาจะอ้าว
ใช่ ใช่ ไอ้กุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างงี้มันเป็นเสน่ห์ของละครเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งครับ
อะไรกันเนี่ย ก็แบบ ใช่ก็อยากให้ดูเพราะว่าแบบมันจะต้องสนุกมากแน่ๆก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ
เป็น